ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปกันที่สภ.นาทวีจังหวัดสงขลานะครับวันนี้พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ไปแถลงข่าวการจับกุมยาไอซ์ล็อตใหญ่จำนวน300กิโลกรัมมูลค่า91ล้านบาทเกือบ100ล้านบาทเลยครับฟังไม่ผิดครับชัดเจนครับและก็เป็นการจับกุมยาไอซ์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่มากที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับนานๆมาทีตำรวจสภ.นาทวีไม่ธรรมดาเหมือนกันครับโชว์ฟอร์มยักษ์จับกันเกือบ100ล้านเลยสุดยอดสุดยอดจริงๆครับของล็อตนี้ก็เป็นไปได้ว่าน่าจะพาเข้ามาเลนะครับ ไม่ใช่จับได้แค่ของนะครับจับคนด้วยได้มา3คนทั้งคนไทยคนมาเลเป็นเครือข่ายค้ายาไอซ์ข้ามชาติเลยครับแก๊งนี้ประกอบด้วยนายชินฟูเอียนอายุ36ปีชาวมาเลเซียนายธนัยนันท์บุญแก้วหรือปอนอายุ37ปีชาวตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและนางสาวนันนภัสทรัพย์พรชัยกุลหรือว่าดิวอายุ41ปีชาวตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันครับ ขยายผลยึดทรัพย์น่าจะเกลี้ยงนะครับทั้งทองทั้งเงินไทยเงินมาเลรถฟอร์จูเนอร์2คันปาเจโร่1คันมอเตอร์ไซค์2คันมือถือ7เครื่องหมดไม่มีเหลือที่ปล้ำทำมาถูกยึดเกลี้ยงติดรางด้วยครับ การจับกุมยาไอซ์ล็อตนี้นะครับเริ่มจากเมื่อกลางดึกคืนวันที่14มิถุนายนที่ผ่านมาครับจับมาเลได้ก่อนที่รีสอร์ทในพื้นที่หมู่1ตำบลฉางอำเภอนาทวีนะครับตอนนั้นมีรถฟอร์จูเนอร์ขับมาส่งที่หน้ารีสอร์ทตำรวจเขาสืบรู้มาแล้วครับว่านำไอซ์มาพักไว้ในรีสอร์ทแห่งนี้แหละครับพอมาถึงปุ๊บก็ครุบตัวทันทีค้นในรถปาเจโร่แล้วก็ในห้องพักก็พบไอซ์300กิโลกรัมครับทีนี้ก็ขับรถตามรถฟอร์จูเนอร์ที่ขับมาส่งและก็ขับตามไปทันไปพบว่าจอดอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับถนนสายจะนะนาทวีหมู่1ตำบลนาทวีอำเภอนาทวีนะครับแล้วก็จับกลุ่มนายท่านนายนันคนขับและก็นางสาวนันนภัสแฟนสาวที่นั่งมาคู่กันครับและก็ประสานหน่วยงานด้านยาเสพติดขยายผลลงลึกเพื่อดูว่ามีใครอีกมากไหมและก็พอรู้เครือข่ายนี้แล้วครับมีนายอากงชาวมาเลเซียเป็นเอเย่นใหญ่ที่เป็นคนสั่งการส่วนผู้รับออเดอร์ก็เป็นชาวมาเลเซียเหมือนกันครับชื่อไลออนแต่ว่าจากการสอบสวนดิวสาวชาวไทยที่ถูกจับได้นะครับซึ่งทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ด่านนอกอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นกับเรื่องยาไอซ์ครับรู้จักกับชาวมาเลเซียคนนี้ก็เพราะว่ามาเที่ยวบ่อยคืนนั้นเขาขอช่วยให้ขับรถไปส่งที่นาทวีครับแต่ว่าสายตาสั้นกลางคืนขับไม่ได้ก็เลยให้ปอนแฟนหนุ่มขับให้ครับเชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ไปฟังเสียงครับ
คุณใครได้อะ
ได้นี่นายนี่
สวัสดีครับใหม่ เป็นแฟนคนสะเดา แล้ว มาเลยนี่
คนมาเลเซียกัวลาลัมปัวร์
Can you speak Thai?
นิดเดียว
นิดเดียว
นิดหน่อย
ได้รายละเอียดแล้วก็ตั้งถามรายละเอียดใช่ไหม ก็พูดความจริงมาให้หมดนะ
ได้ข้างบนไป ทีนี้ก็เลยก็มีอีกหลังนึงแต่ก็จำไม่ได้
จำไม่ได้หรือไม่บอก
พูดไทยได้นิดหน่อยใช่ไหม
Putar dari
Pihak Acin lah untuk membantu memberi maklumat berkaitan
โอ้ หนูก็บอกพี่ตามที่หนูบอกเลยแต่ว่าถ้าบอกว่าเอาของมาไว้
rumah yang
บ้านหนูอะ
Acin pergi ambil gambar yang barang ทางเจ้าหน้าที่ของฝ่ายสืบ
บ้าน
Ni อันนี้ ni dulu tak
ที่เขา
อันนี้
จะไปเก็บนั่นแล้วก็ถ่ายเยอะมากในโทรศัพท์เขาเต็มหมดเลย ตั้งแต่ปี
แล้วเขาเคยไปไหม
เคยไปไปแต่จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้อะ
ทีแรกเขาบอกว่าเก็บบ้านในนี้
คือ
ฝั่งชาติ
มีคนชื่อไทเกอร์โทรมาหาหนู บอกว่าให้ไปรับเขา หนูนึกว่าให้มาส่งด่านนอก เพราะ
แล้วรู้จักกันมาก่อนป่ะ
รู้จักเพราะเมื่อหนูเป็นเด็กเสิร์ฟในผับค่ะที่ด่านนอกเขามาเที่ยวกันก็เจอกัน
อ๋อรู้จักกันมาก่อนเราทำงาน
ใช่ หนูทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ด่านนอกค่ะวีแปด
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหรอ
หยุดมาปีนึงแล้วค่ะ
แล้วแฟนอ่ะ
แฟนอยู่หาดใหญ่ค่ะเมื่อก่อนแฟน
ไม่ใช่แล้วแฟนรู้ด้วยป่ะ
ไม่ได้รู้เรื่องค่ะ
อ้าว
แฟนรู้แค่ว่าตอนแรกนี่โทรมาแล้วหนูอาจจะขับมาส่งมารับเขา
มากับแฟน
แต่หนูสายตาสั้นแฟนก็เลยบอกเดี๋ยวขับให้
ตอนที่พลตำรวจโทปิยวัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ถามนี่คำตอบที่ได้นี่ถอนหายใจเลยครับ หนูไม่รู้แฟนหนูไม่เกี่ยวมาเลเขาทำคนเดียวหนูไม่เกี่ยวแฟนหนูไม่รู้เพราะว่ามันสวนทางกับความเป็นจริงครับเพราะจากการสืบสวนไทม์ไลน์นี่ตำรวจเขารู้มาก่อนแล้วครับว่าใครเป็นใครใครทำหน้าที่อะไรมีอากงชาวมาเลเซียเป็นเอเย่นใหญ่และสั่งงานผ่านนายชินฟูเอียนให้ไปรับไอซ์โดยมีนายปอนและก็ดิวแฟนสาวเป็นคนติดต่อและก็นัดหมายจุดรับส่งของครับและก็นายไลออนเป็นผู้รับออเดอร์สินค้างานนี้คุกยาวเลยครับนี่คือผลงานของตำรวจสภ.นาทวีสงขลาบ้านเราครับกับการจับไอซ์300 กิโลกรัมเกือบ100 ล้านครับนี่ไงครับที่บางคนชอบพูดชอบถามกันทุกทีเวลาจับยาจับแต่รายเล็กๆรายใหญ่ๆไม่จับนี่ไงครับดูเลยครับฝีมือตำรวจสงขลานาทวีบ้านเรา